ขอชดเชยอีกครั้งครับ
พี่คะใจเย็นค่ะมันจะไอ้นั่น
พี่อ้ำครับ
โอ้ my god โอ้
อย่าจะริดจะกล้าให้พอปัดกวนนอนนะต้องหอมใส่หอมขวาจุบปากพร้อมบ่เฮ็ดกระเครียดให้กูจุบไปยังจุบไปยังหอมไม่ยังเอามือควักกูบ่สั่น บ่เฮ็ดก็บ่ได้ โอ้ยต้องเทียทั้ง
ไอ้นั่นค่ะ
ต้องเทียทั้งข้าวทั้งกุยทั้งเทียกระเดี๋ยวเฮ็ดเนาะโอ้ยว่าไงนะ
มันจะไอ้นั่นค่ะมันใจเย็นค่ะ
คนละฟอดให้สองพันดวงมา
โอ้
บ่
อันนี้เน้นขายของเลยนะ
บ่ต้องเน้นบ่ต้องเน้นต่ำอย่าไปพูดคำนั้นสิ
อ๋อ
ขอไข่สระอาตัวตัว วี ไม่ใช่เหรอตัวตัว วี เป็นขอไข่เอ้า คนละฟอดให้สองพันมา เอาแคปหนึ่งสองสามหอมเลยหอมเลย จนนานจริงใจกับลูกค้า อ่า แถมอีกโอ้โหพี่อ้าม
ได้แล้ว
โอ้โห คนจริงคนจริง คนอื่นไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปตามกระแสพี่อ้ำหรอกเอาแค่สองใบแดงหนึ่งเซตรับไปหกชิ้น นะครับผมก็ขอบคุณน้อยกว่าพี่อ้ำเอาแค่สิบเท่าก็พอนะครับหรือคุณอยากจะสองเซตเป็นสี่ใบแดงนะครับสามเซตหกใบแดงสี่เซตแปดใบแดงหรือห้าเซตไปเลย สิบใบแดงไปเลยกดรับแล้วตามด้วยจำนวนเซตนะครับขอเอาจริงๆอย่ากดเล่นนะอย่าแค่เอาใจแล้วกดเล่นเฉยๆ
แล้วก็ระวังมิจฉาชีพทักไปนะคะ
นะครับ เพจจริงของผมคนตามสามล้านห้านะครับสามล้านห้าแสนคนแล้ว ปรบมือให้กับทุกท่านที่ติดตามตอนเป็นพระมหาสมปองประมาณห้าแสนเจ็ดผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ได้อะไรผมไม่กลัวการไลฟ์กลัวการคอมเมนต์นี่แหละไปบรรยายอย่างเดียว จนมา battle กับไพวัน นะแล้วก็กลายเป็นอ่าตอนนั้นก็แปดแสนก่อนแล้วมาเป็นล้านสองล้านสามล้านมีแซงไพวันอยู่ช่วงหนึ่งด้วย ผมสามล้านสี่ก่อนไพวันนะตอนนั้นไพวันมีดราม่าไงครับนั่นแหละส้มนั่นแหละ <laughs> ไอ้รถก็ไปสามแสนเนาะแซงน้องดีใจไม่เคยแซงน้องพอน้องดังนี่แซงยากแซงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดไปนานจนตอนนี้น้องสามล้านเก้าแล้วนะ จากสามล้านเก้า สี่ห้าแสนที่เกินจากผมไปช่วยมาติดตามผมด้วยนะครับผมกับแพรรี่ก็เหมือนคนคนเดียวกันผมกับน้องเหมือนคนคนเดียวกันเลยเขินแทนเขินจริงๆพี่ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเขาเลยเพราะว่าผม ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่สาบานอะไรทั้งนั้น <laughs> คุณวันธนาบอกแชร์ให้แล้วผมเชื่อครับเชื่อพี่สมปองพี่สมปองพูดตรงดีครับตรงคักๆเลยหรอผมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับส่งดาวละสิบดวงขอบคุณคนมายูมายุเหมือนกันนะมายูเนาะ เห็นแก่ความตั้งใจของท่านมาหาและแฟนจะได้อุดหนุนค่ะสั่งทางไหนคะ
สั่งทางไหนคะ
พิมพ์ตอนนี้นะครับพิมพ์ว่ารับหนึ่งเซตก็คือหกชิ้นสองใบแดงอุ๊ยไม่พอละค่ะที่บ้านคนเยอะเอาห้าเซตเลยค่ะก็สิบใบแดงนะครับก็คือก็คูณเอาละครับ
รับ รับห้า
น่าถ้าเซตเดียวเนี่ยหกชิ้นถ้าห้าเซตก็ห้าหกสามสิบสามสิบชิ้นนะครับสบู่สอง เซรั่มไฮยาสองแล้วก็ครีมหน้านุ่มอีกสอง
ครีมนะนุ่ม ค่ะ
ทำความสะอาดหน้าก่อนอย่างผมไม่หน้าผมก็ยังไม่ใสนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเริ่มใช้เหมือนกันเรามาใช้ไปพร้อมกันขอบคุณดาวอีกสิบดวงนะครับ ให้คุณส้มได้พูดบ้างค่ะ ประทับใจอะไรพี่บ้างเมื่อกี้ถามไว้เอาที่ประทับใจจริงๆที่ไม่หนีไปในเลยสองปีกว่าๆที่รู้จักกันมานะครับเคยเห็นผ่านหูผ่านตาบ้างแต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจคบตัดสินใจคบก็เนี่ยฮะสองปีนิดๆนะ ชอบตรงไหนครับ ฟองร้องเพลงเต้นหน่อยมันสิปิวป่ะล่ะ ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเอาแค่นี้พอไปฟังด้วยนะครับอย่าลืมเนาะ
แน่น
อย่าลืมไปฟังให้บุญนำพาแล้วพิมพ์ด้วยว่าสมปองเพราะถ้าไม่พิมพ์มันจะขึ้นแต่ไหมไทย
ปอง cover ค่ะ
original เขาต้นฉบับเขาแต่ก็ฟังต้นฉบับด้วยแหละแต่ของเขาเยอะหลายล้านอยู่แล้วฟังของผมหน่อยตอนนี้ครบแสนแล้วนะครบหนึ่งแสนแล้วสองวันหนึ่งแสนวิว
ชั้นวิว วิว
ปั่นให้ถึงล้านเร็วหน่อยเพราะว่าสมปองเด้อสมปองนี่สามวันล้านสอง หลังนั้นก็หยุดมาสามปีเพิ่งจะขึ้นมาอีกสองแสนนะครับพูดง่ายว่าปีละแสนของเรานี่ สักสองวันแสนนะสิบวันห้าแสนยี่สิบวันล้านหนึ่งเอางี้ภายในเดือนนี้แล้วกันภายในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ ขอหนึ่งล้านวิว ให้บุญนำพาเว้นวรรคแล้วก็สมปอง
ปอง
นครไทยสงฆ์จริงๆสมปองก็ขึ้นละไปเบิ่งให้เด้ออยู่ในอันบ้านแดงเด้ออยู่ในแอปแดงแต่ถึงหมดว่าแอปแดงนี่มาพิมพ์ถามแล้วแอปแดงคือยัง ไปปะกันที่ไหนเจ้าอ่ะเล่าสิเขาบอกให้เธอเล่า
กันที่ในเจ้า
ครับเอาเล่าไหมล่ะยาแผ่วเจ้าล่ะ ย้ำกระตุ้นกูนะย้ำกูอะไรกระตุ้นกูจังเลยนะแม่เอาเจ้าล่ะ เอาประทับใจแล้วก่อนพูดสักที
ประทับใจพี่ปองคือเป็นอดีตพระค่ะ
อืม
เอาเป็นคนแบบมีศีลธรรมใจดี
อืม
ใจดีกับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะกับครอบครัว
ส่งดาวแล้วสองพันห้าร้อยดวงขอบคุณครับคุณอะไรเนี่ยสายลุงสายลุงเนี่ย
ค่ะ
อ่านอ่านซิโอ้วราไพบูลย์เหรอ
คุณ วะ วาระไพบูลย์
วราไพบูลย์หรือวระไพบูลย์ถ้าผมอ่านผิดอย่าอย่าอย่างงอนกันนะครับ
ไพบูลย์ ณัฐ พล ณัฐพร
คุณวราไพบูลย์ณัฐพรถ้าผมอ่านผิด
ณัฐพร ค่ะ
พิมพ์ภาษาไทยมาบอกผมหน่อยนะครับ
หรือณัฐพล
ไม่วราไพบูลย์ณัฐพลก็ณัฐพรเนาะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณ สองพันห้าร้อย ดวงนะครับใครจะสู้กับคุณวรัตไพบูลย์วรัตไพบูลย์นะครับหรือพี่หมออ้ำ นะครับก็ มารับหมดช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองแต่งเมียครับผมนะครับเนาะอ่ะก็เลยประทับใจอะไรอีกนิสัยนิสัยเป็นยังไงเล่าไป
นิสัย
คนจะชอบอย่างนี้อุ้ยท่านตลกอ่ะแล้วท่านก็หยอดมุกหยอดอะไรอ่ะคุณส้มต้องมีความสุขแน่ๆเลยต้องได้ฮาทั้งวันจริงๆแล้วเป็นยังไงครับฮาอย่างนั้นตลอดเวลาไหมเอาความเป็นจริงบอกเข้าไป
บอก อยู่กับ สุข ไม่ค่ะเป็นคนจริงจังแล้วก็เป็นคนพูดตรงค่ะ
อืม
อยู่ด้วยกันก็จะแบบเหมือนจะแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยตลอดร้องเพลง
อืม
คืนสิทธิ์ให้กันตลอดร้องเพลง
เอออ๋อขึ้นซิดไปโปรโมทเพลงคนอื่นอย่างนั้นบุกเขาดังอยู่แล้วชอบร้องเพลงคืนสิทธิ์เอ๊ะมันหมายความยังไงวะ
อ๋อ
มักร้องเพลงคืนสิทธิ์นี่ไหมนะแต่ว่าเขาชอบไปอย่างไรครับนะละไว้ในฐานที่เข้าใจต่อเนื่องไป
เข้าใจ มีแต่เพลงอกหัก
โอ้ นะครับแอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำเลยเนาะจนในแว่นมาไหนมาเลยพี่น้องมักใส่แว่นได้สมัยเนี่ยแต่ว่าอ่านไล่อุ้ยอ่านอ่านเอียงยากยากอ่านคอมเมนต์ยากยากก็ได้ถอดเอียง ลูกขึ้นมาอย่างเขาก็กดดันว่าจะแห่ว่องโวอย่าง นะครับนั่นแหละครับผมประทับใจส้มก็คือส้มเขา เสียความบริสุทธิ์ให้ผมนะฮะเพียงคนเดียวว่าเขาก็เป็นคนเจ้าสู้เติบเลยครับผมเป็นคนให้เกียรติผู้ยิ่งนะครับเห็นผู้ใดแล้วก็ฮัก เห็นผู้ใดก็เป็นเป็นตาฮักตาแพง นะครับว่ากล้าไปจีบเป็นยังเขานะครับย่านเขาดูถูกเอา
มีแต่
นะ
มีแต่เข้ามาหาเอง
อ่านี่เขามาหาเนี่ยอยู่สิครับแต่ว่า ก็คิดอยู่เอ๊ะเราจะได้แบบเนาะคนโบราณไงอยากได้สาวบริสุทธิ์เป็นเมียเด้นะแต่ก็ไม่คิดไม่ฝันหรอกว่าจะได้สาวบริสุทธิ์นะครับหูได้ว่าบริสุทธิ์อืมก็หูอยู่หันละมันก็มีแนวพิสูจน์อยู่หันละ
รถจะปิวไหม
เอาเอาเรื่องสั้นๆนะ มันไม่อยากให้ว่าแล้วปิวหมายถึงที่จะปิวใช่ไหม นะครับมาราชบุรีอีกนะครับรอต้อนรับครับทั้งพี่สมองและน้องซองโลฮีโอ้สลองสลองโอ้ยตั้งเสื้ออันตราย
ซอง ซองซองบอกว่า ส่งเป็นสินได้ไหมจ๊ะ
ส่งเป็นศีลได้ไหมจับ
หมายถึงว่าส่งดาว
ส่งเป็นศีลได้บ่ว่าทรงดาวได้บ่ทรงศีลนั่นที่จะอ๋อผู้ทรงศีล
เนี่ยจะส่งสิน
ว้าแต่ละอย่างมันคิดได้เลยเนาะแต่ว่าพี่ไปดูช่องของน้องเพจของน้องแล้วนะน้องน้องยัง แคปชั่น status อะไรยังไม่โดนใจเท่าไหร่ มาเรียนรู้กับพี่นะ โนหนึ่ง ในการโพสต์ในมีอ่าสมปองข้องฟีดมันมันต้องมีประสบการณ์เนี่ยสามปีที่พี่หายไปคือพี่ไปเรียนรู้ตรงนี้ไปศึกษาตรงนี้ว่าจะใส่ข้าวบอกที่ไหนอ่าสองแง่สองงามแน่กำกวมแน่ธรรมะแน่สอนใจแน่กวนๆเนี่ยอันนี้ต้องมาเรียนรู้พี่สอนให้ฟรีซองในฐานะที่เป็นน้องเป็นนุ่งพี่สอนให้ฟรีเลยว่าจะจะโพสต์ยังไงให้มันน่าสนใจมาเรียนรู้ได้นะทุกคนเลยนะ
สมปองคองฟีด ว่า พี่หมออ้ำบอกว่ามาราชบุรีอีกนะคะ
ถ้าเจอผมถามผมได้ อ่านไปแล้วเมื่อกี้ไม่ฟังเลย
จริงเหรอ
โอ้ยเนาะสมองนะอ่านไปก่อนหน้านี้แล้วอีหล่าเอ้ย ผัดย่ำกระตุนกูนะย่ำกูไล่ตะก่อนหน้านี้นะ เอาจังหน่อยนะครับเด้อสองใบแดงได้หกชิ้นเลยนะครับสบู่สองก้อนสบู่ผักนะครับทำให้หน้าสะอาดหลังจากนั้นก็ให้หน้าฉ่ำไปด้วยนะครับเซรั่มไฮยานะครับมีวิตามิน บี สาม ผสมผสานกับไฮยาลูรอนนะครับก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสนะฉ่ำไม่พอเราต้องมีหน้าผิวหน้าที่นุ่มนี่นี่เลยครับเอาไปอีกสองกระปุกนะครับสีอะไรสีอะไรเปิดหน่อยสิปกติผมจะใช้ให้ดูเลยนะ
หนุก
เอาของตรงๆของผมก็ยังไม่น่าใสเท่าไหร่แล้วโอ้โหยอมรับเฟซบุ๊กนี่ของแท้แอปเอิบไม่มีเลยครับ
ค่ะ เป็น เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ
นะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆผมเกิดวันศุกร์ครับเลย
อันนี้สีครีม
ให้โรงงานผลิตให้ออกสีวันเกิดผมสีฟ้า
ท้าย
ก็จะออกโทนสีฟ้าหมดเลยสบู่สบู่ก็ฟ้า ฟ้ารักพ่อฟ้ารักหน้าเธอนะครับ
เซรั่ม
นี่อันนี้ก็ออกแนวขาวๆฟ้าๆเหมือนกันนะครับเซรั่มเนาะเดี๋ยวใส่อีหลาใส่ให้เบิ้งเด้อเดี๋ยวจะไทยคลิปให้เบิ้งดอกเอาท้าย
ฟ้าฟ้า ท้ายนะคะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่แต่ก่อนทำไมเป็นพระผมส่งน้ำแล้วอาบน้ำแล้วไม่มีอะไรให้มาโดนตัวเลยพระเนาะหนึ่งใส่ก็ได้อยู่แล้ว สองกับพ่อมากอย่างว่าถือหนาถึงยัง ผมก็เลยไม่ทาเองครับอีกมุมนึงก็เป็นแบบ skinship อยากจะนัวเนียกันนิดนึง เนี่ย
อันนี้เป็นครีม
เย็นนานเลยอันนี้ครีมทำให้หน้านุ่มนะ
ทาครึ่งเดียวกันเลย
อ่าใครที่มีเพื่อนมีญาติพี่น้องมีป้าข้างบ้านที่หน้าด้าน หน้าด้านหน้าทนชอบเผือกเรื่องชาวบ้าน รู้เราทุกเรื่องอยากให้เขาหน้านุ่มลงซื้อไปให้เขาใช้เอ้ยมันเอ่อตำไปให้เขาใช้โอ้ยเผื่อเนี่ยก็จะว่ากันเด้อ
ใช่ อันนี้ค่ะครึ่งเดียว
ตำไปเขาใช้
หาคือ
อยู่ด้วยกันแล้วทำไมต้องแต่งผมก็เคยคิดเหมือนพี่ผมว่าจะไม่แต่งนะ
ต้องแต่ง
เอาเงินล้านหนึ่งไปพอให้แม่เขาใส่เลยที่ละแต่ผมเชื่อว่าผู้หญิง ผมไม่แน่ใจเรื่องงานวิจัยนะเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันเผื่อมีบางคนไม่อยากแต่ง ผู้หญิงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากมีงานแต่งอยากใส่ชุดเจ้าสาว ผมเนี่ยก็ไม่คิดหรอกว่าจะจัดงานให้เขาได้ไหมเนาะด้วย เงินค้ำกำแก้วเขาบ่หลาย นะบอบอเวิร์กขึ้นน่องขึ้นนง อ่าเก็บไปมันได้นะเอาไปให้พ่อแม่เขาเลยบางทีพอถึงกับติดต่อเขาดอกโอ้ยว่าจะแต่งร้านยังมีแสนหนึ่งได้ไหมครับหรือบางทีละ แต่ก็มีความตั้งใจว่าเออเราตั้งใจแล้วเราอยากให้พ่อแม่เขาแบบเนาะเลี้ยงลูกมากว่าจะโตขนาดนี้ตั้งแต่ตีนต้องฝาหอยจนตอนนี้พิมพ์มาพร้อมกัน
ตอนนี้
นะตีนต้องฝาหอยแล้วใครมีขำๆจะได้อ่านได้ยิ้มได้สนุกกัน ผมโพสต์ไปเนี่ยใช่ไหมทุกท่านรอผมโพสต์ผมก็รออ่านเม้นทุกท่าน รออ่านคอมเมนต์ท่านมันอ่านแล้วยิ้มพี่ตุ้ยผมนี่นอนอ่านยิ้มมีความสุขผมเชื่อว่าหลายคนก็ยิ้มมีความสุขผม ชอบเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นแหละนะหายไปสามปีแพรรี่เตือนเลยกลับมากลับมาพี่ปองกลับมาก็อยากกลับครับนะก็หาจุดอยู่จนสามปีถึงได้รู้จุดที่จะกลับมาประเด็นยังเหมือนเดิมอยากให้ทุกท่านมีความสุขแต่ถ้าอยากให้ผมมีความสุขก็ตำไปเลยครับรับหนึ่งเซตสองเซตสามเซตห้าเซตตอนนี้ใครพิมพ์รับหลายๆเซตเดี๋ยวผมจะแคปไว้เลยพรุ่งนี้โพสต์เลย พรุ่งนี้โพสต์แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาไอ้นั่นผมไม่ได้ให้โพสต์ภาพได้ตั้งแต่เป็นพระ เดี๋ยวจะไปปลดให้มันโพสต์ภาพได้ผมเคยวันเด็กอ่ะ
อะไรคะ
ไม่ถึงโพสต์ภาพได้ตอนเป็นตอนเป็นเด็กอ่ะพี่เคยแบบโชว์ภาพตัวเองตอนเป็นเด็กหน่อยทีมงานสกิดเออพี่ไม่ได้ให้โพสต์ภาพได้ครับ
อ๋อ ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์
<laughs> เม้นภาพไม่ได้ครับอ้าวเหรอหอยเท่าฝาบ้านเนี่ย
หอยทองฝาบ้าน
หอยเท่าฝาบ้านอย่าอย่าอย่าเลียนแบบเขาสิเนี่ย
ที่ที่ส่งดาวให้นะ
โอ้ยเลียนแบบได้ครับพี่พระรับไพบุญผมว่าพี่พิมพ์ก่อนเขาแหละแต่มันขึ้นมาช้ากว่าเขาเฉยๆสองพันเท่าไรดวงเมื่อกี้นะพี่ส้มน่ารัก
เออหอยเท่าฝาตีน
อ่าสินค้า ใช้แล้วดีจริงครับดีจริงๆครับใส่เนี่ยผม เอางี้น้องไม่อยากให้ผมพูดหรอกเดี๋ยวผมพูดเลยผมไปเที่ยวเกาหลีใต้มาผมไปโดนยังไงไม่รู้โดนมาเจ็ดหมื่นใช้เนี่ยผมไม่เป็นสิวมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เป็นสิว
อันนี้ก็จิ๋วเหมือนกัน
ไม่รู้สิวหรือแพ้ไม่รู้เนี่ย
แล้วทำไมต้องขึ้นที่ใกล้ๆกัน
ขึ้นคล้ายๆกันนั่นแหละผมไม่เป็นอะไรเงี้ย
อ๋อใช้ใช้เหมือนกัน
ผมไม่เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะเป็นเสยแล้วพี่น้องเลย เจอกันได้ยังไงคะ ก็ไปบรรยายนี่แหละครับแล้วก็เจอกันนะเขาก็มาดูแล นะครับคือก็รู้จักกันมาก่อนแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะบ่กล้าคิดกันเนาะครับเนาะนะแอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นในแบนสีดำหมดแล้วครับจนถึงวันที่เราแบบว่าอ่ะ สามารถแสดงออกได้แต่บอกเขาว่ามักของสินห้า
คุณส้มเฉลยอายุยังคะ
อืม เออเฉลยอายุหรือยังขอบคุณสำหรับดาวห้าสามสิบห้าดวงด้วยนะครับสำหรับขอบคุณท่านที่กดรับกี่เซตกี่เซต อ่าอย่าลืมนะครับตอนนี้นี่หลายสายตาจับจ้องผมอยู่นี่ว่าวันนี้ผมจะ work ไหม เอาให้เหมือนด้อมแน็กชาลีด้อมแพรรี่หน่อย เขาซอยกันซื้อดิเอาซอยซอยกันต่ำดีดีครับพี่น้อง เขาจะให้แพ้เขาสมห้องประสบการณ์ชีวิตขนาดนี้อายุสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็หลายเนาะ ในในเพจผมเนี่ย ลูกเพจผมเนี่ย ถ้าพอไหวถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไร ต่ำจากสุดหนึ่งสองใบแดง ต่ำจากสองสุดสี่ใบแดง หรือจะใครรู้สึกว่ากำลังอู้ฟู่ตอนนี้ก็สักสิบสุดเลยยี่สิบใบแดงไปเลยนะครับ ก็ได้ไปเลยนะครับเซตหนึ่งหกชิ้นสินะครับ
ชิ้น
หกชิ้นอย่างนี้เลยมีสบู่สองเฮดนาสะอาดใส่อย่างอื่นอยู่กับล่องใส่อันนี้แน่ครับใส่โฟมล้างหน้าอันนั้นอันนี้อยู่ล่องใส่อันนี้แน่แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสเนี่ยต่อไปผมต้องใส่ตัวนี้นะจะเป็นเจ้าบ่าวจะเป็นเจ้าสาวเลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังดำอยู่นะครับอัดแซวได้ครับตอนนี้แหมตัวเองนั้นยังไม่ขาวเลยนะก็อยากจะขาวนะครับก็อยากที่ออร่าเพราะว่ามันมีวิตามิน
เซรั่ม
บี สาม ผสมผสานกับไฮยาลูรอนนะครับเนาะอย่างหัวมันคืออย่างกับไปเสิร์ชเบิ้งครับพี่น้องครับเอารายละเอียดหลายกว่านี้หรือว่างๆผมจะมาบอกให้ฟังนะไปบูงานวิจัยศึกษาให้จริงจังคักกว่านี้เดี๋ยวจะมาบอกให้คักกว่านี้แต่ถ้าใครอยากรู้ก็เปิดเบิ้งก่อนได้ครับนะก็หนึ่งเราก็ทาหน้าไปเขาเรียกอะไรนะ
ยาลูรอน
ลูบหน้าไปนวดนวดไป ทีนี้หลังจากหน้ากระจ่างใสแล้วก็อยากให้หน้านุ่มก็นี่เลยครับนี่เลยเป็นกระปุกสองกระปุกแบบนี้กระท่าให้หน้านุ่มที่นอกท่ายผมเมื่อกี้นี่นะครับนะฟินฟินฟินโอ้ยขอบคุณที่ฟินผมจะฟิน
ครีม
อ้าวมีคนทายมาแล้ว น้องนุชชี่น้องนุชชี่ซัน
นุชนะ นุช
อ่านเต็มๆกับน้องนุชนั่นแหละนะครับเมียพระเดชนี่แหละนะพ่อแม่ของน้องข้าวปุ้นข้าวปั้นแล้วก็น้องปื้มสามปอ
อ๋อ
แม่ของสามปอ ปั้นปุ้นปื้ม
นุชสามปอ
นะไม่ใช่
เออเออไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเมื่อไหร่จะมีมหาสมปองน้อยครับก็ให้ลูกผมเป็นมหาทันทีเลยครับออกมาเลย มันสิใหญ่ตะหน่อยเนี่ยมหาแปลว่าใหญ่ยาวครับชักออกยาก
หืม
ใหญ่ก็คือมหาแปลว่าชื่อยิ่งใหญ่เดินทางไปไหนคนก็ต้อนรับแบบยิ่งใหญ่ยาวก็ชื่อนี้ยาวๆไปเลยลาสิกขามาแล้วก็ยังเรียกมหาได้ใหญ่ยาวครับโอ้โหพื้นที่กว้างๆพอมหาไปเนี่ยคนเต็มศาลาเลยถ้าเป็นพระนะก็เลยแคบไปเลยครับเลย ชักออกยากชื่อนี้ติดตัวไปตลอดพ่อมหาแม่มหาพี่มหาน้องมหานะครับหมามหาแม่นมัดสุยางครับนี่คือมหานะครับรับค่ะ
นะ รับหนึ่ง
คุณนีนี่รับกี่ชุด
รับหนึ่งชุดค่ะ
ถ้ารับค่ะก็